โยว่าไงวัยรุ่น All New สามพัน ฉลามบก จัดไปวัยรุ่นขนของวัยรุ่นเฮ็ดกินครับพี่น้องเอาไปสร้างเนื้อสร้างโตไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับพี่น้องวัยรุ่น ชมนะ All New D-Max เครื่อง สามพัน ฉลามบกโฉมใหม่ล่าสุดสมเดียวกับป้ายแดงเลยนะ ผมว่าว่าแล้วป้ายขาวยังไม่ได้เลยยังเป็นป้ายแดงอยู่เลย ออกมาไม่ถึงสองเดือนปล่อยยึดซะแล้วครับพี่น้องออกรถศูนย์บาทงวดผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย ของแต่งแน่นๆชมไม่ต้องไปเสียของแต่งครับล้อแม็กตัวนี้เป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบแปด นิ้วทั้งสี่เส้นครับรอๆเลขไม่หมื่นโลเท่านั้นครับพี่น้องเบาะหนังนะรถไม่มีปัญหานะจ๊ะคันนี้รับประกันเดี๋ยวจะหาว่าอู้รถใหม่ขนาดนี้มันมีปัญหาหรือเปล่าไอ้เสมไอ้เสมการันตีให้ครับไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำจ้ะเลขไม่หมื่นโลย้ำเลขไม่หมื่นโลแท้รถไม่มีปัญหาเจ้าของเดิมมันมีปัญหาการเงินเอง <laughs> โอเคไหมไม่ได้เกี่ยวกับรถนะ โอ้โหโอ้ว้าว นะพร้อมกับตู้ทึบครับพี่น้องนะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวงวดผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย บาทนะพร้อมแล่นงานหาเงินทอแซดไทเทเนียมทั้งเส้นนะ ตู้ทึบเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบเอาไปแล่นงานเคอรี่ไปสนี่แล่นแป๊บซุงแป๊บซี่นะแล่นขนซุงขนทรงขนอาลุงอะไรเอาไปทำกินวัยรุ่นนะหล่อๆกับสีเทาแลมโบ อู้หูเทาแลมโบด้วย นะมันจะหล่อไปไหนครับพี่น้องฉลาม ฉลามเทาแลมโบคันนี้นะไม่หมื่นโลน็อตไม่ขยับสักตัว โคตรใหม่เลย ผู้ใดกำลังสั่งจองรถป้ายแดงอยู่บ่ต่ำกว่าสองเดือนสิได้รถเด้อมัน หารถยากตัวนี้ นะหน้าเดิมคันเดิมครับบ่เฉียวบ่ชนมาเอาคันนี้ที่ได้เลยพอยังว่างครับหัวน็อตไม่ถอดนะ นะตามคำที่เสียมเบ้าครับน็อตไม่ขยับสักตัวนะเครื่อง สามพัน นิ่งๆครับไม้มือเดียวแค่นั้นนี่แหละเขาเรียกว่ารถ นะรถบ้านแท้ที่เขาเรียกว่าสวยสุดติ่งกระดิ่งแมวน็อตไม่ขยับสักตัววัยรุ่นออกรถศูนย์บาทครับปีแรกงวดผ่อน หกพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น จัดได้ทุกอาชีพฟรีดาวฟรีจองส่งฟรีทั่วไทยนะปีแรกงวด หกพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น พิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก้วด้านล่างเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้วัยรุ่นแชร์ไปเอาไปสร้างตัวเอาไปทำกินครับพี่น้อง แก้ว